เราเริ่มต้นในคณะกรรมาธิการแก้ปัญหาความยากจน เราตั้งประเด็นว่าพวกเราทุกคนเนี่ยที่อยู่ในกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำนะครับ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนนั้นเนี่ยเราไม่ได้รับโอกาสในการศึกษา เราคงจะไม่สามารถเปลี่ยนสถานะขึ้นมาให้พ้นจากความยากจนได้ ดังนั้นจึงมีสมมติฐานขึ้นมาว่าระบบการศึกษาหรือโอกาสในการได้รับการศึกษานั้นเนี่ยน่าจะเป็น ปัจจัยสำคัญ เพราะการศึกษาจะเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด ในการที่จะทำให้คนคนหนึ่ง หลุดพ้นจากความยากจน แล้วก็สามารถทำให้ชุมชน ท้องถิ่นและประเทศชาติเนี่ย มีลดความเหลื่อมล้ำได้นะครับ จากสมมติฐานตรงนี้เนี่ยทำให้เรา ไปศึกษาว่าดูซิว่า มีประเทศไหนบ้างที่ใช้การศึกษาเป็นเครื่องมือในการที่จะแก้ปัญหาความยากจนของประเทศและก็ของประชาชนนะครับ เราจึงเลือกตัวอย่างสองประเทศในยุโรปหนึ่งประเทศก็คือเยอรมัน แล้วก็ในเอเชียหนึ่งประเทศคือประเทศเกาหลี อย่างที่ท่านอาจารย์ทิพาพรตันติสุนทรได้นำเสนอไปนะครับ ทีนี้ก็กลับมาตั้งคำถามต่ออีกว่า แล้วในประเทศไทยนั้นเนี่ยในระบบการศึกษาของเราเนี่ย ดีอยู่หรือนะครับ ก็พบว่า ในที่ประชุมของวุฒิสภาของเราเนี่ยก็พูดกันซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าการศึกษาของระบบการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาอยู่มากและน่าเป็นห่วงนะครับ พวกเราจึงทุ่มเทให้กับความสำคัญ ความสำคัญในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษากันมาโดยตลอดนะครับ แต่ก็ยังมีความคืบหน้าไปน้อยมากนะครับ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยคำถามต่อมาคือว่า แล้วมี ความพยายามหรือมีตัวอย่างความสำเร็จในระดับ ไมโครหรือระดับจุลภาคนั้นเนี่ยมีบ้างไหม ถ้าหากว่าในระบบใหญ่มันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ก็ปรากฏว่าเราการทบทวน ทางด้าน เอกสารทางด้านวรรณกรรมนะครับ ในรูปแบบต่างๆในโรงเรียนต่างๆก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายโรงเรียนนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นั้นเนี่ยก็พบว่าเป็นการทำเฉพาะที่เฉพาะจุด ยังไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการ ขับเคลื่อนในเชิงระบบได้นะครับ ก็มาพบ เครือข่ายเครือข่ายหนึ่งคือเครือข่ายโรงเรียนร่วมพัฒนา ซึ่งท่านอาจารย์มีชัยวีระไวทยะ ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ครับ ให้ไปทำโครงการที่เรียกว่า Sandbox นะครับ คือโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School Project นะครับ ได้ทดลองโดยมอบหมายให้ทาง กระทรวงศึกษาธิการโดยสพท.ได้คัดเลือกโรงเรียนเนี่ยจำนวนหนึ่งนะครับ อย่างน้อยจังหวัดละหนึ่งโรงเรียน เพื่อให้ท่านอาจารย์มีชัย ได้ไปบุกเบิกทดลองทำในเรื่องนี้ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ขับเคลื่อนมาแล้วนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าบทบาทที่ โดดเด่นเนี่ยกลับกลายเป็นไม่ใช่ริเริ่มโดย โดยหน่วยทางภาครัฐ แต่เกิดจากการขับเคลื่อนของภาคเอกชนและประชาสังคมนะครับ ในโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา ที่เกิดขึ้น เราก็ไปค้นพบ ว่า มีโรงเรียนต่างๆที่เริ่มขับเคลื่อนอย่างนี้เนี่ยนะครับ มีที่ไหนบ้างนะครับ เราได้เลือกสี่โรงเรียนนะครับ ท่านประธานครับ ท่านอาจารย์วณีปิ่นประทีปท่านเป็นหัวหน้าคณะทำงานศึกษาในเรื่องนี้ครับ ในอดีตท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการปฏิรูประบบสุขภาพและก็การพัฒนาสาธารณสุขนะครับ รวมทั้งงานพัฒนาชุมชนและประชาสังคม ปัจจุบันท่านเป็นที่ปรึกษาของสภาประชาสังคมไทย ซึ่งมีองค์กรภาคประชาสังคมและประชาคมจังหวัด อยู่ทั่วประเทศเป็นสมาชิกประมาณ สองร้อย กว่าแห่งนะครับ ท่านเคยทำหน้าที่เป็นเลขานุการ ให้กับประธานคณะกรรมการปฏิรูป คือท่านนายกอนันต์ปันยารชุน และเป็นเลขานุการให้กับประธานคณะกรรมการสมัชชาปฏิรูป คือท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสี ผมขออนุญาตให้อาจารย์วณีได้เป็นผู้นำเสนอในเรื่องถัดไปครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ค่ะ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพและสมาชิกวุฒิสภา ดิฉันในฐานะอนุกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ จะขอนำเสนอรายงานการพิจารณาศึกษารูปแบบการจัดการศึกษาเพื่อแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ กรณีการศึกษาโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาประเทศไทย ค่ะ สำหรับการศึกษาครั้งนี้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์อยู่สองข้อนะคะเรื่องก็เพื่อศึกษารูปแบบและแนวทางการดำเนินงาน ของโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาในการที่จะแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ โดยศึกษาจากกรณีศึกษาโรงเรียนร่วมพัฒนาสี่แห่งนะคะ ข้อที่สองก็คือว่าจะต้องจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายและแนวทางการดำเนินงานการจัดการศึกษาเพื่อแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำนะคะ วิธีการศึกษาของเรานะคะเราก็ ศึกษาจากงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ศึกษารูปแบบการจัดการศึกษาที่เป็นนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาความยากจน แล้วเราก็ศึกษาดูงานในสี่โรงเรียนนะคะในสี่โรงเรียนตามที่ท่านประธานได้นำเสนอไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องของแนวทางการดำเนินงานของโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา <coughs> อย่างที่ ท่านประธานได้นำเรียนนะคะว่าเริ่มมาตั้งแต่ปี หกสิบ โดยที่ท่านอาจารย์มีชัยวีระเวทยะท่านได้ เป็นบุคคลสำคัญในการดำเนินงานเรื่องนี้แล้วท่านก็ทำงาน ร่วมกับภาคเอกชนและองค์กร ธุรกิจเอกชนนะคะแล้วได้ สนับสนุนโรงเรียนไปทั้งหมดเนี่ย สามรุ่นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าโรงเรียนนะคะแล้วก็มีโรงเรียนที่สนใจสมัครเข้ามาอีกเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดโรงเรียนนะคะ ทีนี้กิจกรรมหลักของโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนานะคะก็จะมีกิจกรรมที่จะ มีความแตกต่างไปจากโรงเรียนทั่วๆไปเนี่ยตั้งแต่เรื่องของการมีส่วนร่วมในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนการฝึกอบรมนะคะทั้งครูและนักเรียนเนี่ยแล้วก็คนในชุมชนเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพเรื่องสุขภาพต่างๆนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยโรงเรียนร่วมพัฒนาเนี่ยเราสนับสนุนทั้งเครื่องมืออุปกรณ์และก็สื่อการเรียนการสอนต่างๆมีการจัดตั้งแปลงเกษตรที่ทันสมัยเพื่อกำจัดความยากจน แปลงเกษตรที่ทันสมัยเนี่ยหมายถึงว่า เราต้องใช้การเกษตรที่ใช้น้ำน้อยดินน้อยแต่ปลูกพืชที่ราคาสูงนะคะอย่างเช่นปลูกเมลอน หรือการเพาะถั่วงอกนะหรือการปลูก ทำกุ้ยช่ายขาวนะคะปลูกกุ้ยช่ายขาวซึ่งราคาสูงแต่ว่าใช้น้ำน้อยใช้ดินน้อยเนี่ยนะคะ อันที่ห้าเรื่องการจัดตั้งกองทุนเงินออมและเงินกู้สำหรับธุรกิจนักเรียนซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ เอ่อเป็นเรื่องใหม่นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้นักเรียนสามารถมีรายได้อยู่ระหว่างเรียนนะคะ เรื่องของการจัดตั้งกองทุนเงินออมเงินกู้สำหรับประกอบอาชีพของผู้ปกครองและสมาชิกในชุมชน กิจกรรมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถพึ่งตนเองได้แล้วก็แก้ความยากจนได้นะคะ มีกิจกรรมอันที่เจ็ดก็คือการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารการสร้างรายได้ให้แก่ผู้สูงอายุ การที่โรงเรียนเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนด้วยเนี่ย ก็ไปส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชน เรื่องการเรื่องของการมี ปลูกพืชต่างๆที่เป็นผลผลิตและสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุ กิจกรรมที่แปดก็คือการสนับสนุนการดูแลสุขภาพ อนามัยด้านสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมของคนในชุมชนนะคะ วิธีพิจารณาศึกษานะคะก็เรื่องเรื่องการค้นคว้าข้อมูลเอกสารเราศึกษาดูงานแล้วเราก็นำเสนอรายงานต่อที่ประชุมคณะ อนุกรรมาธิการแล้วก็ที่ประชุมคณะกรรมาธิการนะคะแล้วก็มาปรับแก้ไขนะคะ กรณีศึกษาที่หนึ่งนะคะ โรงเรียนมีชัยพัฒนาตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนเอกชนประจำนะคะมีนักเรียนอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนนะคะ โรงเรียนนี้แหละที่ท่านประธานบอกว่าเป็นโรงเรียนที่ทาง ยู เอ็น ได้ชื่นชมว่าเป็นโรงเรียนที่มีนวัตกรรมที่ดีที่สุดนะคะในโลกแห่งหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ต้องถือว่า มีนวัตกรรมทั้งหมดเนี่ยที่เราไปศึกษาดูงานเนี่ยประมาณสิบประการด้วยกันนะคะตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะคะเรื่องของการมุ่งสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพนะคะคำว่าพลเมืองที่มีคุณภาพในที่นี้หมายถึงว่าการสร้างเด็กให้มีวินัยมีจิตสาธารณะ รู้จักแบ่งปันมีความอดทนนะคะ อันที่สองเนี่ยเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง ในโรงเรียนสอนเรื่องทักษะชีวิตสอนเรื่องทักษะอาชีพไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เรื่องการเปลี่ยนวิธี การเรียนใหม่ทั้งระบบเนี่ย ให้ คือทางโรงเรียนเนี่ย ให้ ให้เรียนรู้อย่างเวลาเรียนเนี่ยให้เรียนให้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ ต้องให้โรงเรียนเนี่ย เป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนด้วยนะคะ เรื่องของการคิดนอกกรอบคิดนอกกรอบในที่นี้เนี่ยท่านอาจารย์มีชัยบอกว่า โรงเรียนเนี่ยนอกจากให้การศึกษาแล้วเนี่ยจะต้องให้เรื่องการพัฒนาแล้วต้องทำธุรกิจเพื่อสังคมด้วย ไม่ใช่เรียนเพื่อเพื่อเรียนเพื่อวิชาการอย่างเดียวต้องมีอาชีพด้วยนะคะ เรื่องของการสอนประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมและการมีส่วนร่วมในชีวิตจริง ที่โรงเรียนมีชัยพัฒนาเนี่ยได้มีการตั้งคณะมนตรีของนักเรียนคณะมนตรีของของนักเรียนเองหรือคณะมนตรีของโรงเรียนเนี่ย มีหน้าที่เหมือนกับคณะกรรมการบริหารโรงเรียน มีการมีคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างอาหารของโรงเรียนต่างๆนะคะแล้วก็มีคณะกรรมการที่จะช่วย งานของทางโรงเรียนด้วยนะคะ ประเด็นที่หกเนี่ยเรื่องการเอาใจใส่ต่อกลุ่มชายขอบนะคะ ที่โรงเรียน มีชัยพัฒนาเนี่ยได้รับเด็กนักเรียนที่ยากจนที่อยู่ตามแนวชายแดน เด็กนักเรียนที่เป็นนักเรียนชนชาติส่วนน้อยเนี่ยเข้ามาเรียนด้วยนะคะ ให้มาอยู่กับนักเรียนที่เป็นคนไทยทั่วไปนะคะประเด็นที่เจ็ดเรื่องของการตั้งคำถามให้คิดเนี่ยเป็นการสอนนักเรียนในลักษณะที่เป็นเชิงรุก เรื่องการฝึกวินัยต่อตนเองเนี่ยอนุญาตให้นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือ หนึ่งวันต่อหนึ่งหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้เขียนจดหมายถึงผู้ปกครองสัปดาห์ละสองฉบับ ให้ งดอาหารมื้อเย็นในวันเสาร์ เพื่อฝึกว่าถ้าจะต้องเอ่อไม่มีอาหารกินเนี่ยมันจะ ต้องอดทนมากแค่ไหนอันนี้เป็นเรื่องของการฝึกวินัยนะคะ <laughs> แล้วก็การ ฝึกนวัตกรรุ่นเยาว์เนี่ยนะคะ ได้มีการฝึกให้นักเรียนเนี่ย ทำเรื่องของ เอ่อการเพาะเนื้อเยื่อ ต้นต้นกล้วยการเพาะเนื้อเยื่อ ต้นไม้ต่างๆที่มันสามารถที่จะนำไปปลูกขยายผลได้เนี่ยนะคะ แล้วก็เรื่องของอันที่สิบเนี่ยเรื่องของการที่ส่งเสริมให้โรงเรียนเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนทุกคนในชุมชนนะคะนี่เป็นลักษณะของโรงเรียนมีชัยพัฒนาที่เราพบ สำหรับโรงเรียนบ้านสันดาบเนี่ยที่อยู่ตำบลโคกขามจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย โรงเรียนบ้านสันดาบเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ใกล้จะถูกยุบนะคะตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะคะ มีนักเรียนอยู่เจ็ดสิบห้าคนมีผู้อำนวยการอยู่หนึ่งคนนะคะ มีครูประจำการสี่ครูผู้ช่วยหนึ่งครูอัตราจ้างสี่คนนะคะ โรงเรียนมีวิกฤตหลายด้านทั้งด้านโรงเรียนสภาพโรงเรียนที่อาคารเรียนที่ทรุดโทรมนะคะแล้วก็ เรื่องของนักเรียนที่น้อยเนี่ย เราพบว่า โรงเรียนบ้านสันดาบเนี่ยมีแนวทางการ เปลี่ยนแปลงตัวเองที่สำคัญเนี่ยทำให้กลายเป็นโรงเรียนที่มี การ พ้นจากภาวะวิกฤตได้ในปีหกสามนะคะอันดับแรกก็คือตัวผู้อำนวยการเองเนี่ยกล้าเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนที่ใกล้จะถูกยุบแต่ก็กล้าที่จะลุกขึ้นมา พยายามที่จะให้กำลังใจทั้งทั้งครูทั้งนักเรียนต่างๆที่จะช่วยกัน ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะเรื่องของการเปลี่ยนปัญหาของโรงเรียนเป็นพลัง <coughs> คือเรื่องของโรงเรียนเองเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ใกล้จะถูกยุบนะคะ ไม่ได้รับงบประมาณจากสพฐ และโรงเรียนก็อยู่ใน ใกล้พื้นที่แหล่งอบายมุขต่างๆ ปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยผู้อำนวยการโรงเรียนพยายามที่จะปลุกให้คุณครูเนี่ยให้เห็นว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้ต้องช่วยต้องพากัน ผ่านไปให้ได้นะคะเรื่องของการบูรณาการหลักสูตรเนี่ย แบ่งการเรียนการสอนตอนเช้าเรียนในห้องเรียนตอนบ่ายลงแปลงผักนะคะไปปลูกพืชผักต่างๆที่จะขายเป็น เอ่อเป็นรายได้เข้ามาที่โรงเรียนได้นะคะ เอ่อ <coughs> การเรียนรู้ท่ามกลางการปฏิบัติเนี่ยการปลูกเมลอนการปลูกมะนาวซึ่งมีราคาดีแล้วก็ให้ นักเรียนเนี่ยไปขายและได้รายได้เข้ามา ประเด็นที่ห้าเนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่า โรงเรียนนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนอื่นๆเนี่ยนะคะ ครูอัตราจ้างทั้งหมดสี่คนเนี่ย ได้รับการสนับสนุนจากอบจสามคนนะคะเงินเดือนอบจ มอบให้และอีกท่านอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากนิคมอุตสาหกรรม สินสาครนะคะอันนี้จะเห็นได้ว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะแต่ก็ได้รับการสนับสนุนทั้งชุมชนทั้งครูและก็ภาคธุรกิจที่อยู่ ในบริเวณโรงเรียนนะคะโรงเรียนที่สามโรงเรียนรวมมิตรวิทยา ตำบลโคกกลางอำเภอลามปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่อยู่ ใกล้ๆกับโรงเรียนมีชัยพัฒนานะคะ เป็นเหมือนกับโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องโรงเรียนรวมมิตรวิทยาเนี่ยเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะ จะมีนักเรียนทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคนนะคะก็ถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดกลางพอสมควรแต่ว่าเราพบว่าท่านผู้อำนวยการเนี่ยมีแนวทางในการที่ พัฒนาโรงเรียนรวมมิตรวิทยาเนี่ยไปในทิศทางที่ ถือว่าเป็นโรงเรียนร่วมพัฒนาที่ ที่ได้พึ่งตนเองแล้วก็สามารถที่จะ ทำงานร่วมกับชุมชนได้แล้วนักเรียนก็มีอาชีพนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เอ่อเราจะสังเกตเห็นว่าวิสัยทัศน์ทั่วๆไปของโรงเรียนเนี่ยจะเน้นเรื่องของการเป็นเลิศทางวิชาการนะคะแต่ โรงเรียนรวมมิตรวิทยาเนี่ยกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนว่ายุวทูตรักถิ่น ภาพถัดไปเลยค่ะ น้องขอภาพถัดไปค่ะ กำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนใหม่เนี่ยนะคะว่ายุวทูตรักถิ่นทำกินสัมมาชีพมีจิตอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ จะเห็นว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินจากที่ไหนเลยแต่ในที่นี้เนี่ยโรงเรียนรวมมิตรวิทยาเนี่ยพยายามให้เห็นว่า ต้องมีเรื่องของรักท้องถิ่นเรื่องมีอาชีพและเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการปรับบทบาทของผู้อำนวยการและครูเนี่ยมาเป็นคนที่จะช่วยจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยพยายามบอกว่าสถานที่ทุกแห่ง เป็นห้องเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเพาะเห็ด โรงเพาะเห็ด อู่ซ่อมรถยนต์ ปราสาทพนมรุ้งนะคะสนามฟุตบอลอะไรต่างๆต้องถือว่าเป็น สถานที่เป็นห้องเรียนนะห้องเรียนไม่ใช่ห้องสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะคะ เรื่องของการปรับเปลี่ยนหลักสูตร ปรับหลักสูตรจาก แปด หมวดสาระวิชามาเป็นกลุ่ม สี่ วิชาที่ครอบคลุมทั้ง แปด หมวดนะคะ เน้นกิจกรรมแบบการเรียนการสอนที่แบบใฝ่รู้แล้วก็สร้างสรรค์ต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องของ อันสุดท้ายเนี่ยเรื่องขององค์การชุมชนให้การสนับสนุน ต้องถือว่าโรงเรียนนี้เนี่ยอยู่ใกล้ชิดชุมชน ชุมชนมีกองทุนหมู่บ้าน มีกองทุนแม่ของแผ่นดินที่มี เงินจากกองทุนเนี่ยส่วนหนึ่งมาช่วยสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนด้วยนะคะ กรณีที่สี่ในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบห้านะคะอยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียน ขนาดใหญ่นะคะโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอ เป็นโรงเรียนที่มีนักเรียน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง คน เราพบว่าโรงเรียนนี้เนี่ย <coughs> ผู้อำนวยการนะคะกับรองผู้อำนวยการนะคะ ผู้อำนวยการบอกว่าตั้งรองผู้อำนวยการไว้สี่ท่านเนี่ยโดยหวังว่า ถ้าท่านพ้นตำแหน่งไปแล้วรองผู้อำนวยการน่าจะช่วยดูแล โรงเรียนได้นะคะ ตัวท่านผู้อำนวยการเองเนี่ยท่านคิดนอกกรอบตรงที่ว่า ท่านมองว่ารั้วโรงเรียนเนี่ยเป็นรั้วที่อยู่ติดตลาดเฉยๆมันควรจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่าการเป็นรั้ว ท่านก็ให้รื้อออกแล้วก็สร้างเป็นอาคารพาณิชย์ให้ ให้ คนมาเช่าเก็บเงินค่าเช่าจากอาคารพาณิชย์ มาผ่อนซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียน โรงเรียนนี้เนี่ย เรา เราเรียกย่อว่าโรงเรียนรปรปชสิบห้าเนี่ย ประกาศได้ว่าเป็นโรงเรียนที่ใช้ดิจิทัลทั้งระบบนะคะ ตั้งแต่ระบบเรื่องของการยืมหนังสือการคืนหนังสือการบันทึกเรื่องพฤติกรรมของนักเรียน แล้วก็ระบบอื่นๆทั้งหมดเนี่ยใช้ระบบดิจิทัลนะคะ เรื่องของการเห็นโอกาสนะคะเห็นโอกาสเนี่ย ผู้อำนวยการโรงเรียนนี้เนี่ย ใช้โรงเรียน ที่ถูกยุบอาคารที่ทิ้งร้างเนี่ยปรับเป็นหอพัก สถานที่ที่เป็นสนามของโรงเรียนเล็กๆเนี่ยก็ปรับมาเป็นที่ปลูกพืชผักต่างๆนะคะค่ะ แล้วก็เรื่องการส่งเสริมการประกอบอาชีพต่างๆเนี่ยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เนี่ยทำได้ดีเรื่องของช่างซ่อมแอร์เรื่องของการ ทำการเพาะเนื้อเยื่อต่างๆนะคะนั่นก็เป็นตัวอย่างของทั้งสี่โรงเรียนที่เราได้ไปศึกษานะคะมีข้อเสนอเชิงนโยบายนะคะเสนอต่อรัฐบาลนะคะโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ขอเสนอว่าสนับสนุนให้ มีนวัตกรรมการจัดการศึกษาโรงเรียนร่วมพัฒนาในโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ และโรงเรียนขยายโอกาสนะคะอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยปรับการเรียนการสอนที่เน้นการศึกษาแบบฐานสมรรถนะนะคะ แล้วก็เรื่องข้อที่สามเนี่ยงบประมาณเกี่ยวกับอาหารกลางวันของโรงเรียนเนี่ย ควรที่จะปรับเป็นการสนับสนุนการใช้พื้นที่ของโรงเรียนและชุมชนในการจัดการเรื่องความมั่นคงทางอาหารนะคะ ข้อเสนอต่อกระทรวงมหาดไทยเนี่ยอยากจะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกระดับเนี่ย ให้มีบทบาทในการจัดการศึกษา แบบโรงเรียนร่วมพัฒนานะคะ การจัดสาการจัดการศึกษาเพื่อท้องถิ่นเนี่ยให้คนชุมชนในท้องถิ่นได้เรียนอย่างเพียงพอ สนับสนุนให้มีการกระจายอำนาจเรื่องการจัดการศึกษาให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในทุกระดับนะคะ ข้อเสนอต่อ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะ สนับสนุนให้ทุกจังหวัดเนี่ยมีความพร้อมและมีกลไกในการสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา แล้วก็สนับสนุนให้กสศเนี่ย ควรจะไปสนับสนุนโรงเรียนร่วมพัฒนาในกลุ่มโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนขนาดกลางในพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะ สนับสนุนให้กสศเนี่ยดำเนินการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามแนวทางการส่งเสริมการจัดการศึกษาให้กับประชาชนในท้องถิ่นอย่างอิสระนะคะ ข้อเสนอต่อภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยเราอยากเห็นภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยสนับสนุนทุนในการพัฒนาโรงเรียนร่วมพัฒนานะคะ ในระดับจังหวัดเองเราอยากเห็นภาคธุรกิจในจังหวัดเนี่ยสนับสนุนให้ เกิดโรงเรียนร่วมพัฒนาในจังหวัดโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลในจังหวัดนั้นๆนะคะอันที่สามก็คือเปิดโอกาสและก็รับนักเรียนเข้าฝึกงานและและฝึกอาชีพนะคะตามเงื่อนไขต่างๆข้อเสนอต่อองค์กรภาคประชาสังคมและองค์กรชุมชนนะคะ เราต้องการเห็นเครือข่ายภาคประชาสังคมไทยภาคประชาสังคมในจังหวัดเนี่ย ขับเคลื่อนการศึกษาและรวมตัวกันจัดตั้งเป็นเครือข่ายประชาคมปฏิรูปการศึกษาเพื่อชุมชนในจังหวัด องค์กรชุมชนเองเนี่ยเราต้องการเห็นการสนับสนุนทุนให้กับนักเรียนและชุมชนในการประกอบอาชีพเพื่อการพึ่งตนเองนะคะ ข้อที่สามเนี่ย สนับสนุนให้สมาคมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสามระดับเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในการจัดการศึกษาตามแนวคิดโรงเรียนร่วมพัฒนานะคะ ค่ะในในระหว่างที่เรา ศึกษาเรื่องโรงเรียนร่วมพัฒนาเนี่ย เราพบว่า มีโรงเรียนที่สนใจที่จะเข้าร่วม การพัฒนาให้เป็นโรงเรียนร่วมพัฒนาอีกทั้งหมดเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดโรงเรียนนะคะแต่ว่า สภาเองเราไม่ได้มีงบสนับสนุนในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าทางมูลนิธิของอาจารย์มีชัยวีระไวทยะแล้วก็ทาง สมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนเนี่ยก็ได้สนับสนุนทุนให้กับโรงเรียน ยี่สิบโรงเรียนนะคะจากหนึ่งร้อยเจ็ดโรงเรียนนะคะ เราได้มีการมา ลงนามความร่วมมือกันที่รัฐสภานะคะ เมื่อวันที่สิบสิงหาที่ผ่านมานะคะ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของการศึกษาเรื่องนี้นอกจาก ระหว่างการศึกษาแล้วเราก็ยังมีกิจกรรมที่ดำเนินการต่อจากนี้ก็คือมีอีกยี่สิบโรงเรียนที่เข้าร่วมนะคะ ก็ยังมีอีกประมาณ แปดสิบเจ็ดโรงเรียนที่รอว่า เราจะมีงบประมาณตรงไหนไปสนับสนุนให้เขา ได้ทำเรื่องของโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาขอบคุณค่ะ